ผู้ที่ฝึกโยคะอยู่ทางบ้านนะคะ อาจจะรู้สึกสับสนบ้างนะคะ ในการฝึกท่าระหว่างท่า One Leg Pigeons หรือว่าท่านกพิราบขาเดียว กับท่าอัปสราสนะหรือท่านางอัปสรนะคะ วันนี้ตูนได้นำท่านางอัปสรหรืออัปสราสนะมาให้ลองฝึกกันนะคะ ว่ามีความแตกต่างจาก One Leg Pigeons ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันค่ะ เริ่มนะคะ ด้วยการอยู่ในท่าแมวค่ะ เราจะเริ่มจากท่าแมวก่อนนะคะ คือหัวเข่าและสะโพกเป็นแนวเดียวกันนะคะ ข้อมือและหัวไหล่เป็นแนวเดียวกันค่ะ ก่อนจะขึ้นท่าเนี่ยที่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราควรจะวอร์มยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราหายใจเข้านะคะ ให้เรายก สะโพกลดศีรษะในขณะที่เราหายใจออกเข้าสู่ท่า downward facing dog ค่ะ แล้วเหยียดขาขวาขึ้นสู่เพดานนะคะ แล้วค่อยๆก้าวขาขวา ไประหว่างมือสังเกตไหมคะว่าจะคล้ายๆท่า Pigeon Pose นะคะ แล้วค่อยๆวางขาซ้ายค่ะ ลงพื้น ขาขวาค่อยๆวางลง ในขณะที่เราฝึกท่า Pigeons นะคะ เราจะค่อยๆขยับให้ขาไปข้างหน้า แต่วันนี้ในท่านี้เราจะพับขาขวาที่อยู่ด้านหน้าให้ใกล้สะโพกค่ะ แล้ววางมือข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้า แอนอกเงยหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆเดินมือไต่ไปช้าๆค่ะ เป็นการยืดเหยียดวอร์มก่อนจะเล่นท่านะคะ และหายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ในท่านี้นะคะ เราจะมีการเปิดของหน้าขาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเราต้องวอร์มหน้าขากันเล็กน้อยนะคะ พับขาซ้ายเข้ามาค่ะ มือซ้ายค่ะสอดไป แล้วค่อยๆกด สำหรับบางท่านนะคะ กดได้เท่านี้ ค้างไว้เท่านี้ค่ะ บางคนสามารถกดมาข้างสะโพกได้กดลงมาค่ะ เป็นการ ยืดเหยียดหน้าขาค่ะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ลดลงค่ะ สอดแขนซ้าย ให้ปลายเท้าอยู่ระหว่างข้อศอกนะคะ แขนขวาค่ะเหยียดขึ้นค่ะ หายใจเข้านะคะ เหยียดแขนขวาขึ้นแล้วค่อยๆลด มือขวา จับ ข้อมือซ้ายค่ะ สังเกตดูนะคะ สะโพก ตูนจะไม่ได้หันไปตรงด้านหน้าทางขวาเหมือนการฝึก One Leg Pigeons นะคะ แต่เป็นการหันด้านข้างลำตัวนะคะ ท่าอัปสราสนะค่ะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ท่านี้นะคะ ประโยชน์ของท่านะคะ จะช่วยในการกระชับสะโพกและยืดเหยียดด้านข้างลำตัวค่ะ ค่อยๆลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ยก สะโพก ลดศีรษะ กลับสู่ท่า Downward Facing Dog ค่ะ เหยียดขาขึ้นสู่เพดาน ก้าวขาซ้าย ใกล้มือ และลดสะโพกลงค่ะ หายใจเข้า ยืดตัวขึ้น หายใจออก ค่อยๆเดินมือไปช้าๆค่ะ ก้ม ก้มเท่าที่เราก้มได้นะคะ สังเกตดูเวลาที่เดินมือไป กระดูกสันหลัง พยายามรักษากระดูกสันหลังให้เป็นแนวเส้นตรงไว้นะคะ เราจะไม่ก้มเพื่อให้ศีรษะลงพื้นลักษณะนี้นะคะ แต่ใช้วิธีการยืดเหยียดไปค่ะ ได้แค่นี้ค้างไว้เท่านี้กดคางชิดอก ถ้าใครไปต่อได้ ลดศีรษะวางพื้นค่ะค่ะ หายใจเข้า ขึ้น ลดมือวางที่เข่าและฝ่าเท้า หายใจออก แหงนหน้า เปิดสะบักแหงนหน้าค่ะ ค่อยๆลดลง พับขาขวา มือซ้ายนะคะ ยังวางที่เข่าซ้ายอยู่ค่ะ ให้เอาฝ่ามือขวาจับที่ปลายเท้า แล้วหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆกดปลายเท้าลงให้ชิดสะโพกค่ะ แล้วหายใจเข้าออกไว้ค่ะ ค่อยๆลดลงนะคะ สอดแขนขวา ให้ปลายเท้านะคะ ให้ระหว่างหลังเท้าเนี่ยค่ะ อยู่บริเวณข้อศอก แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดแขนซ้าย ไปจับที่ข้อมือขวา จับได้นะคะ และแหงนหน้าไว้ค่ะ ลดลงค่ะ วางมือด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออก ยก สะโพก ลดศีรษะและค่อยๆลดเข่าลงวางพื้น หมอบกราบสู่ท่าชายโพสค่ะ หายใจเข้าขึ้นนั่งบนส้นเท้า หายใจออกแหงนหน้า ลดลงค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับท่าอัปสราสนะนะคะ เป็นท่าโยคะที่มีความสวยงาม แต่ช่วยในเรื่องการกระชับสะโพกและยืดเหยียดหน้าขาได้เป็นอย่างดีค่ะ หมั่นฝึกฝนเป็นประจำนะคะ